ปวดข้อ ข้ออักเสบ รูมาตอยด์ แนะนำเซซามิเอส ประโยชน์ของงาดำ รักษาโรคอะไรได้บ้าง บรรเทาอาการปวดข้อ ข้ออักเสบ รูมาตอยด์ บำรุงผิวพรรณและกระดูก ลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด บำรุงหัวใจ ป้องกันโรคมะเร็ง ช่วยกระตุ้นระบบขับถ่าย บรรเทากลุ่มอาการก่อนมีประจำเดือน แก้ผมร่วง บำรุงเส้นผม ช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้น บำรุงสมอง ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ จุดเด่นของเขาคือ อุดมไปด้วยสารสกัดจากงาดำถึง สองร้อย มิลลิกรัม มีความเข้มข้นมากกว่าผงงาดำแคปซูลทั่วไปในท้องตลาดถึง ยี่สิบ เท่า เหมาะสำหรับบุคคลทั่วไปเพื่อบำรุงร่างกาย เป็นตัวที่ปลอดภัย ไม่มีข้อห้ามใดๆในทุกโรค สามารถรับประทานได้ วิธีรับประทานวันละ หนึ่งถึงสอง แคปซูลหลังอาหาร หนึ่ง กระปุกทานได้ หนึ่ง เดือน ราคา เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท รวมส่งเก็บปลายทาง ท่านสามารถสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม หก ห้า สาม เก้า หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม หก ห้า สาม เก้า หนึ่ง หรือสามารถแจ้งชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปได้เลยค่ะ